สวัสดีครับผม พบกับผมขวัญสิงห์อีกแล้วครับ วันนี้มาเบิ่ง EP ที่ 2 ครับ ของการอพยพของปลวกนะครับผม มาชมกันเลยครับพี่น้อง จุดเริ่มต้นของเขานะครับ นี่คือจุดเริ่มต้น เขาออกมาจากใต้ถุน เดินทางยาวมา เดินมาครับพี่น้อง นับหมื่นนับแสนตัว เขาเดินข้ามฝั่งนะครับ แต่ EP นี้เขาขึ้นทางขาแคมป์ ขาเถียงนาหน่อยผม เต็ม ไต่ขึ้นนำเสาครับพี่น้อง ไต่ขึ้นนำเสา ไต่ เขาเพื่อจะข้ามทาง ไปฝั่งพุ้นนะครับ ไปฝั่งทางพุ้น น้อง ฉลาดบ่ มันย่านมันย่างถืกน้ำ มันย่าง ไต่เต็มเถียงนาเลย เป็นหมื่นเป็นแสนตัวเลย ไต่เสา ลงมาครับ ลงมาเสา แล้วก็ลอดฮู ลอดฮูลงไป มาโผล่พี้ครับ อพยพหนีน้ำครับ คิดว่าน้ำมันท่วม หลายตัวเลย มีแต่ปลวกเลยครับนี่ อพยพ อพยพ ฮอยรถเหยียบครับ ข้ามทางมา มอไซค์เหยียบ สารคดีปลวก เดินทางไกลครับพี่น้อง แยกแล้ว จุดหมายเขาคือขอนไม้ครับ ขอนไม้ครับ เป้าหมายของเขาคือรวมพลมา ร่วมกันอยู่ขอนไม้ขอนนี้ครับ อพยพครับผม เป็นหมื่นเป็นแสนตัวนี่ครับ อู้ เขาเดินมา เขาเดินมาแต่พุ้นครับ พุ้นน่ะ ระยะทางเขา เดินผ่านเถียงนาครับ เถียงนาหลังนั้น เพื่อสิมาอยู่ในขอนไม้ครับผม คือชีวิตของปลวกนะครับ เป็นหมื่นเป็นพันตัวนะครับ หมื่นเป็นแสนเลย